ค่ะส่วนปิดท้ายข่าวในช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปกันที่ห้องประชุมชั้นสามสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เดินทางค่ะเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยมีบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าให้การต้อนรับค่ะ
ส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเวลาราวประมาณ สิบ นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษณ ยู ยู เอ็ม ยู เอส เอ็ม ยู ไอ เอ ประเทศมาเลเซีย และ เอ อี ซี ประเทศสิงคโปร์ โดยมีนายสามารถวราดิไซรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายซาฟีเอเจล้อ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส บุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนนักศึกษาและผู้ปกครอง ร่วมให้การต้อนรับและเข้าร่วมในพิธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจงรักพลาไซอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กล่าวว่าการพัฒนาโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนถือเป็นนโยบายหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยตระหนักและให้ความสำคัญโดยเฉพาะการพัฒนาภาคภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลและมีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้นโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษจึงเป็นโครงการที่มีการดำเนินงานต่อเนื่องติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ เจ็ด มีนักศึกษาอาจารย์และเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน โดยจะเข้ารับการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในสี่สถาบันดังนี้ หนึ่ง ณ University Utara มาเลเซีย จำนวน แปดสิบห้า คน สอง ณ University Sains มาเลเซีย จำนวน สามสิบสี่ คน สาม ณ International Islamic Malaysia University of Malaysia จำนวน สามสิบแปด คน และ สี่ เอ อี ซี Singapore College จำนวน ยี่สิบห้า คน ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวให้โอวาทกับผู้ที่เข้าร่วมโครงการทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนว่าการที่ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เปิดโอกาสทางการศึกษาในครั้งนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวสร้างสมประสบการณ์ให้มากที่สุดเพื่อการส่งเสริมการพัฒนาตนเองและเป็นกำลังสำคัญในการนำไปสู่การพัฒนาสถาบันการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป